สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าโค้กไอ้บรรลัยเรื่องบรรลัยไว้ใจน้าโค้กได้ครับผมวันนี้มาอยู่กับน้องแคทคู่ใจน้าโค้กนะครับ 320D ครับวันนี้มีคำถามอะไรเสือดาว
มี FC เขาถามว่าน้าโค้กเนี่ย ขับรถแมคโครเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
น้าโค้กเหรอน้าโค้กขับรถแมคโครเป็นก็ประมาณ
ใช่
เริ่มไต่เต้าจากว่าเรียนรู้ control ก็ประมาณอายุประมาณสัก13เพราะเมื่อก่อนบ้านน้าโค้กมีรถเองเราก็เลยขึ้นไปได้ไงเรียนรู้ control เรียนรู้ว่าตรงนู้นมันต้องทำยังไงตรงนี้มันยืดเว้ยตรงนี้มันหงายเว้ยคนเราอย่างผมลูกพักรักจำผมดีไงเพราะว่าบ้านเรามีรถเองเราไม่ต้องไปเป็นเด็กออยเลอร์เขา อย่างที่เด็กออยเลอร์เนี่ยคือฝีมืออันนั้นคือยอมรับเลยอย่างผมไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นผมไปกระบาดผมมีรถผมก็เลยพัฒนาขึ้นมาจับแล้วประมาณสัก18เนี่ย ออกจากโรงเรียนคือเมื่อก่อนเราเกเราไม่ชอบเรียนเงี้ยเราเกพ่อก็บอกว่างั้นมึงก็มาขับรถเลย เราก็พอเป็นอยู่แล้วด้วยไงเราก็มาจับขึ้นอีกสักเดือนหนึ่งเราก็ตักขึ้นรถดำได้ตักขึ้นดำได้ ตักขึ้นดำได้ตอนนี้ก็เป็นขับมาเรื่อยเลย อันนี้35แล้ว ตักจริงๆประมาณ17ตักประมาณ17 35กี่ปีแล้วเนี่ย ก็รวม20แล้วปะ รวม20ปีแล้ว ขับมาได้รวม20ปีแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลย <laughs> ตอนนี้ไปลูกจ้างเขาอยู่ <laughs> ของตัวเองไม่มีแล้วขายไปหมดแล้ว <laughs> แล้วมีอะไรอีกสะดาว
แล้วก็ FC เขาถามมาว่า จาระบีบลูทูธเนี่ย คืออะไร
อ้าวแหมระดับพวกเราแล้วนะอย่างพวกเราเนี่ยขับแมคโครมาร่วม20ปีแล้วเนี่ย ระดับเกจิระดับเจ้าวาดแล้ว จระบีไม่ค่อยอัดหรอกป้ายเอามือป้ายเอาถ้ามันร้องเมื่อไหร่ค่อยอัดมันหิวหรือมันหากินเองเราใช้ระบบบลูทูธสั่งการเอาสั่งการในรถเอาพวกแคทเนี่ยมีระบบบลูทูธสั่งการในรถหมดสั่งการปุ๊บเดี๋ยวจระบีมันจะไหลมาตามเนี่ยตามสายไฟเนี่ยเดี๋ยวมันร้องนะ ถ้าเท่าแก่มาแล้วก็เฮ้ยเท่าแก่บอกโหจระบีมึงแห้งจังวะแล้วก็รัดในกระป๋องมาป้าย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 หน่อยเฮ้ยแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วว่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วได้ของดีมา ได้จระบี LT มา ลองไป search หาดูได้เลยจระบี LT แม่ง อย่างถ้าจระบีปกติที่ซื้อกับที่อัดกันนะ ถ้าผมปล่อยบลูทูธอะอาทิตย์หนึ่งผมต้องอัดทีเอ้ยอย่างไอ้พวกชุดบนเนี่ย อาทิตย์หนึ่งอัดทีนะ อาทิตย์หนึ่งอัดทีแต่ได้ LT มานะอุ้ย2 อาทิตย์ได้ชุดบนเนี่ยชุดบนไม่ค่อยอัดเท่าไหร่ใช่ป่ะ ประมาณ2 อาทิตย์ได้อะ แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งผมสั่งมาแล้ว ตัวนั้นก็เอามาให้ทดลองใช้เว้ยดีว่ะ ดีอีกตัวหนึ่งที่เธอสั่งให้เราอะ ที่กระป๋องใหญ่ที่อัดพวกบุ้งกี่พวกอะไรอะ ราคาถูกกว่าไอ้พวกตามท้องตลาดเยอะนะ เยอะนะเดี๋ยวน้าจะมาใช้แล้วเหรอลองดูกันว่าจะได้เยอะไหม โอเคครับถ้าชอบมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะด้วยนะขอบคุณมากครับแค่นี้นะไอ้บรรลัย